สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับน้ำทางช่องสถานีรถบ้านนะคะ คลิปนี้น้ำก็มีกระบะ4ประตูแต่งทรงสภาพหล่อๆมารีวิวให้พี่ๆได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ตัวนี้ Isuzu D-Max นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Super Titanium ปี 2011 นะคะ มาพร้อมดีไซน์กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆเลยด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้คู่ล่างเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เป็นโฉมไฟข้าวหลามตัดนะคะ ตัวนี้โปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านในสภาพไฟนี่แบบใสกิ๊บเลยสีบางเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ ตัวครอบจะเป็นแบบโครเมียมพับและปรับไฟฟ้าได้ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็ก TE37 ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน จับคู่กับตัวยางนิตโตะนะคะ ตัวนี้ด้านชายล่างจะมีตกแต่งด้วยลายคิ้วโครเมียมสภาพสวยๆ นี่ น่าใช้งานมากๆนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ หรือท่านไหนหาใช้งานอยู่ตอบโจทย์ได้เลย แล้วก็ขอบจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่ขอบกระจก มือจับด้านนอกจะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในของคันนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะ สีเบจตัดกับตัวสีดำ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวถังประตูเดิมๆนะคะ ซีลเดิมๆน็อตเดิมๆเลย นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติตกแต่งด้วยลายเคปล่านะคะนี่สภาพภายในสวยๆ ซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำหรือชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะคะ สามารถมาดู ชมรถตัวจริงได้นะคะ ลองชมลองขับได้ คอนโซลนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังดำนะคะ เป็นแบบ4ก้าน ภายในยังสวยกิ๊บอยู่เลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันด้วยว่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 228,000 กว่าโลนะคะ รายละเอียดภายในยังสวยอยู่เลยสำหรับคันนี้น่าใช้งานมากๆนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 388,000 บาทนะคะ ตัวจอเป็นจอ Kenwood นะคะ ตัวนี้แบบทัชสกรีนได้ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็น 5 จังหวะ ภายในก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพใหม่ๆเลยคันนี้ นี่สภาพใหม่ๆใช้งานกันแบบยาวๆนะคะ ตัวเบาะหนัง หุ้มมาใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวสันกระดูกงูกันด้วยนะคะ การันตีกันนิดนึงไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนมาไม่นะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือไร้ทำสีมานะคะ เม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุด รายละเอียดดีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ประตูนะคะ ประตูไม่มีการไขไม่มีการขยับของหัวน็อตปั๊มชัดเจน นี่ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุม เผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ แล้วก็สนใจน้ำแนะนำดูให้จบนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้ เพราะว่าน้ำพาไปดูแบบทุกซอกทุกมุมของรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกภายในนะคะ ทุกซอกตะเข็บเลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เจ้าของเดิมมีการตีตู้มานะคะ จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน เจ้าของเดิมมีการตีตู้นะคะ นี่เดี๋ยวน้ำเปิดให้ดู แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่มีดอกนะคะ เจ้าของเดิมถอดไปแล้วนะคะ พี่ๆสามารถ ซื้อดอกมาใส่ได้นะคะ เพราะว่าตีตู้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ นี่นั่งได้นะคะ มีที่รองนั่งให้เรียบร้อย ตะเข็บนะคะ ดูเม็ดอาร์คต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ มีซุ้มล้อเรียบร้อยนะคะเป็นตัวยกสูงนะคะ แต่จัดทรงให้ดูแบบน่าใช้งานดูหล่อนะคะสำหรับคันนี้จับคู่กับตัวล้อแม็ก TE ยิ่งหล่อเลยนะคะ นี่เป็นเครื่อง 2.5 ด้านหลังก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อม นี่เลย ดูรายละเอียดนะคะ ด้านล่างก็มียางอะไหล่ให้พร้อมเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงล่างไม่มีผุนะคะ นี่สภาพดี เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัว แม็กไลเนอร์ นะคะ แม็กไลเนอร์ ก็สมบูรณ์นะคะ แต่ก็มีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ไม่ได้บรรทุกหนักมาแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียด ก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะคะ อันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงเนาะ ท้ายก็ท้ายเดิม เม็ดอาร์คคมชัดนะคะ แล้วก็น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับ นี่ได้ท้ายเดิม ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ แนะนำดูให้จบนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ 388,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับ แล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามคุยรายละเอียดกับน้ำได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาในการออกรถนะคะ นี่ดูเหลี่ยมสันต่างๆ นี่คือสภาพสมบูรณ์มากๆ ซอกกระบะอีกด้านหนึ่งนะคะ ดูตะเข็บต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดฝั่งซ้ายนะคะ ตัวถังน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับทั้งสองฝั่งนะคะ ปั๊มโรงงานชัดเจน นี่ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ อย่างที่บอกเลยแนะนำดูให้จบ เพราะว่าน้ำพาดูทุกซอกทุกมุมไม่กักนะคะ อันนี้สันกระดูกงูสองด้านเหมือนกัน ไม่มีการไล่ทำสีหรือตัดต่อนะคะ รถนะคะมีเล่มพร้อมโอนนะคะได้ตามกฎหมายนะคะตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะซอกด้านหน้า ภายในยังกิฟมากๆคันนี้น่าใช้งานเลย เดี๋ยวน้ำพาพี่ๆไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องของเขากันบ้างนะคะ สำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะตัวนี้เครื่องยนต์ Common Rail นะคะเครื่องฝาสีเงินตัวนี้เลยเครื่อง 2.5 นะคะ i-Tech เดี๋ยวเรามาดูทีละจุดด้านหน้ากันก่อนเลยก็ให้พี่ๆได้เห็นชัดๆน็อตไม่ไขไม่ขยับมาร์คสีนะคะชัดเจนนี่หน้าเดิมจริง อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานนะคะคานด้านบนก็เดิมเช่นเดียวกัน นี่ซูมให้ดูเม็ดอาร์คชัดเจน ชัดเจนทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะคะความคมเหลี่ยมช่องต่างๆน็อตแก้มไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ กล่อง ECU นะคะปกติ ซอกด้านในซูมให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ คันนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามีการทำสีมาบ้างนะคะเพราะว่ารถใช้งานบนท้องถนนก็มีสะเก็ดมีรอยสะเก็ดหินนะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะตัวนี้ อันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงเนาะว่ารถมีการทำสีมาบ้างอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอันนี้ก็ปี 2011 ก็ 10 กว่าปีแล้วนะคะ ถ้าบอกไม่ได้ทำเลยก็มันจะดูโกหกกันไปนะคะอันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงแต่ได้สภาพความเดิมนะคะดูจิกนี่ รอยนะคะมีชัดเจนนะคะอันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์โรงงานทุกอย่างก็อยู่ครบ มี ABS นี่สภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ แก้มเดิมซ้ายขวาน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คชัดเจนหน้าหลังเดิมเพจเดิมโรงงาน นี่หัวหมุดสีดำแล้วยังมีมาร์คสีให้เห็นนะคะนี่ดูเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์เช่นเดียวกัน นี่สภาพดีนะคะพร้อมใช้งานเลย อย่างที่บอกว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะสามารถโทรเข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดได้ตอนนี้มีการอุด EGR มาแล้วนะคะอันนี้น้ำแจ้งกันเลยมีการอุด EGR มาแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะก็ติดต่อน้ำมาที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกระดิ่งหน้าช่องกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ